เคครับผมกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแจก ไม่ได้แจก จะสอนแบบอะไรนะลง mod ไว้นะคะเฉพาะ 1.1.5 นะครับ เดี๋ยวไปหนึ่งผมขอเข้าไปเอาอันนี้กัน เดี๋ยวผมขอตัด ไปนึงนะครับผมเครื่องค้าง โอเคครับผม อันดับแรกให้ท่านผู้ชมต้องมีเกม Minecraft 1.1.5 เท่านั้นนะ 1.1.5 แล้วก็แอป APK นะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป อันดับแรกให้ท่านผู้ชมไปโหลด skin มา แล้วก็เข้าไปในแอป APK ก่อนเลย กดเข้าไป ปุ๊บ แล้วให้ท่านผู้ชมนะครับ กดอันที่2กดไปเลย ปุ๊บมาหน้านี้ให้ท่านผู้ชมกดตรงนี้ ตรงนี้ นะครับผม กดเข้าไปเลย
เรื่องหลัง
ปุ๊บ กดอันที่2นะครับผม ให้ท่านผู้ชมกดอันที่2อีกรอบหนึ่งนะครับ
เรื่อง ช่อง AIM
ให้ท่านผู้ชมเลือกอันนี้นะครับ
1
อันไหน
ตั้งใจมาก
แล้วกดคำว่า skin ตรงนี้
เฮ้ย
กดเข้าไป แล้วกดตรง skin อีกรอบ
ฉันคือเรื่องหลังของ ช่อง
และให้กดอันที่2นะครับผม
ARM123
และให้กด
หรือช่อง
skin นะฮะ นี่ ให้ท่านผู้ชมใส่ตัวผู้หญิง ผมใส่ตัวผู้ชายไปแล้วก็กดตัวผู้หญิงเนี่ย กดไปเลย แล้วท่านผู้ชมเอากด skin นี่ skin ของผมผู้หญิง มาใส่ปุ๊บ ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดตรงนี้ กดเข้าไป อย่าตัดตอนที่มันมาเลยแล้วกัน ถ้ามันมาหน้านี้แล้วให้ท่านผู้ชมนะครับ กดตรงนี้ ปุ๊บ กดเข้าไปเลย และให้ท่านผู้ชมถอนการติดตั้งเกม Minecraft อันนี้ของคุณก่อน 1.1.5 แล้วให้ท่านผู้ชมนะครับ หนึ่งนี่ เฮ้ยอย่า การกระบาดออกมาให้ท่านผู้ชมกดตรงนี้อันตรงกลางเลยนะครับผม กดเข้าไป รอสักครู่กดติดตั้ง โอเคจะตัดตอนที่ติดตั้งเสร็จเลยแล้วกัน